สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ พอดีว่าได้รับอีเมลแจ้งเตือนจาก PayPal ให้เราเพิ่มข้อมูลก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งตามอีเมลเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น deadline แหละ คือภายในจริงๆก็คือภายในช่วงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า สองห้าหกเจ็ด เนี่ย คือเป็นวันสุดท้ายอะนะคะ ว่าถ้าเกิดเราไม่เพิ่มเข้าไปเนาะ ก็อาจจะถูกบล็อกหรือไม่สามารถส่งเงินรับเงินหรือว่าถอนเงินได้นะคะ คือบัญชีก็ยังมีอยู่แหละ แต่เราทำแบบพวกเนี่ยหลักๆ ธุรกรรมหลักๆไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งก็ถ้าเกิดได้รับอีเมลแล้วรีบๆทำนะคะ รีบๆส่งข้อมูลไปให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นนะคะ เป็นหน้าที่เขาให้เรากรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นอาชีพสถานที่ทำงานจุดประสงค์ของบัญชี แล้วก็ปรับเรื่องที่อยู่ที่ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ ให้สอดคล้องกับปัจจุบัน ทีนี้อย่างบัญชีของบางคนถ้าเกิดสมมุติคุณไม่ได้รับอีเมล บางทีบัญชีของคุณอาจจะสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ทำถ้าเกิดมีอีเมลแจ้งเรามาเนาะค่ะ เป็นอีเมลที่เราใช้เชื่อมกับ PayPal ไว้นะคะ นี่ อันนี้ก็พอดีกรอกเรียบร้อย วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะนะคะ เพื่อมาแจ้งเตือนกันนะคะ ว่าถ้าหากได้รับอีเมลแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็พยายามติดตามแล้วก็ทำตามคำแนะนำของ PayPal เราจะได้มีบัญชีใช้ต่อไปอย่างราบรื่นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชม ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ